อ่ะแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายว vasin yanyuth ครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยธนบุรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ครับ
อ่า คุณสมัครตำแหน่งงานใดในสายงานโลจิสติกส์
เจ้าหน้าที่ขนส่งครับ
อ่าสามนะครับเหตุผลที่คุณอยากสมัครตำแหน่งนี้
เพราะว่าผมมีความเรื่องเชี่ยวชาญเรื่องพื้นที่ในการขนส่ง
อืมสี่คุณคิดว่าจะใช้ความสามารถอะไร มาใช้ในการทำงานตำแหน่งนี้
ก็เชี่ยวชาญทางนะครับ เรื่องเส้นทางว่าเส้นทางไหนเร็วหลีกเลี่ยงรถติดเพื่อ ให้มีความไวต่อการส่งงานต่างๆครับผม
ห้าครับคุณพักที่ไหนเดินทางมาอย่างไร
ผมพักที่เพชรเกษมร้อยสิบแยกหกนะครับ เดินทางโดยรถส่วนตัวครับ
ต่อไปนะครับ คุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือยังปัจจุบันอาศัยอยู่กับใครครับ
ยังไม่ได้แต่งงานครับ ยังไม่มีครอบครัว ปัจจุบันอาศัยอยู่กับพ่อย่าแล้วก็น้องสาวครับผม
เจ็ดนะครับหากคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุณจะมีวิธีรับมือและแก้ปัญหาอย่างไร
อ๋อ ก็จะดูจุดปัญหาที่เกิดเรื่องนะครับ ก็พยายามแก้ไขปัญหาปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าเราเพิ่งเข้าไปเรายังใหม่อยู่ อยากอาจยังไม่รู้งานทั้งหมด ก็พยายามปรับตัวเข้ากับเขาให้ได้ครับ
อืมครับผมแปดครับหากคุณเป็นหัวหน้างานแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาอายุมากกว่าคุณคุณจะมีวิธีการอย่างไรให้เขาทำตามคำสั่งคุณ
ก็ทำให้เขาเห็นว่า เราเป็นหัวหน้าเขา งานก็ส่วนงานแต่ที่เรื่องที่เขาอายุเยอะกว่าเรา เราก็ แบ่งเวลาครับ งานก็คืองานเราหัวหน้าในเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้อง ทำตามที่หัวหน้าเขาทำกันนะครับ อายุก็ส่วนอายุครับงานก็ส่วนงานครับ
อืมโอเคครับเก้า หากคุณได้งานนี้คุณคิดว่าจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน
ก็อยู่เท่าที่ เอาให้ที่นานที่สุดอะครับ ที่เราโอเคกับงานนี้อะครับ
โอเคครับสิบครับถ้าได้งานนี้คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดครับผม
สิบเอ็ดนะครับถ้าน้อยกว่านี้คุณต้องการ คุณจะทำหรือไม่ถ้าถ้าน้อยกว่านี้เอ้ยถ้าน้อยกว่าที่คุณต้องการคุณจะทำหรือไม่
ก็ต้องดูว่าน้อยเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้าน้อยเกินก็ไม่ทำครับผม
สิบสองนะครับข้อสุดท้ายครับสุดท้ายสิ่งที่ทำให้คุณอยากสมัครงานหลังจากเรียนจบเลยคืออะไร
เออก็คือ ความฝันของพ่อแม่ที่อยากเห็นปริญญาของเราครับ เราก็จะสมัครให้ได้งานที่ให้เร็วที่สุด ประมาณนี้ครับ
นะครับจบการสัมภาษณ์ครับ
ครับ